อันนี้ถึงกับคันพุ่ง <laughs> คันกระดกอะ อยู่ พุ่ง ดีนะคว้าทันเฮ้ยอันนี้ด้วยเป็กอันนี้กิน โอ้ย อันนี้ครับ โอ้นี่เสียนเป็กลอยมาเลยครับผม ลงปุ๊บกินปั๊บ นี่ เอาละ เอาจริงด้วยโอ้โหคามือเลย ตัวใหญ่วะ <laughs> เฮ้ยมีไซเอ๊ะสองตัว นินคู่เทครับผมนมเปรี้ยว รสส้มหวานเจี๊ยบ ครับก็สวัสดีท่านผู้ชม FC รวมถึงนานานักตกปลาทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ก็ตอนเย็นครับมีโอกาสก็มานั่งตก ปลาหน้าดินหมายเดิมนะครับ วันนี้ก็ได้ไปถาม ผู้ดูแลอ่างแล้วก็ ทางผู้ใหญ่บ้านนะครับก็อนุญาตให้เฉพาะคนภายในตำบลนะครับผมที่มาหากินได้นะครับ ไม่อนุญาตให้คนต่างพื้นที่เข้ามานะครับ ไปครับ เดี๋ยวจะลงสักสองลังนะครับผม ก็ปั่นเหยื่อเสร็จไปลังแหละเดี๋ยวลงเลยครับ ไม่รู้ว่านานมา ตั้งหลายวันก็ โอ้ปลาอะไรขึ้นงนบุ้ม หลายวันก็ไม่รู้ว่าปลาจะเข้าหรือไม่นะครับผม ก็ เราก็ชอบตกปลาซะด้วยนะครับ ไม่ได้มา4-5 วันนี้ก็ ว้าวุ่นเลย <laughs> เป็กจิกแจ้งคำครับผมไปครับเดี๋ยวดูเพอเจอ ไปมันๆครับวันนี้ ไปไม้แรกลงไปเลยเป็กนี่ตีเป็นหลายทีแล้วนะครับ ปลายังไม่เข้าเลยไม่ได้ปลาสักตัวเลย เดี๋ยวประกอบขันอีกอันนึงนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มีลำนะครับผม ลำละเอียดแล้วก็ ขนมปัง แล้วก็มะขวิดนมเปรี้ยวหนึ่งกล่องครับ ไม่ได้ใส่กะทิครับใส่นมเปรี้ยวเอา ดูว่ามันจะมีมากินไวหรือไม่นะครับ ของเป็กจิบแจงผสมอะไรก็ไม่รู้นะครับยังไม่กินเลยวันนี้ ของตะปองยังไม่กินนะครับเป็กกินแล้วครับเป็กจิบแจ้งกินแล้วครับผม ดูท่าวัดตะมอนี่เป็นไง อัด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 มาเลย ปลาอะไรตัวแรกเฮ้ยปลาทู โอ้โหมา <laughs> ไม้แรกก็ ปลาทูเลยครับเอ้า มัน มาแล้วของตะปองมาแล้วครับกินสายพุ่งไปเลย โอ้ไซโลแน่นอน หืม
รุด
ไม่อยู่เหรอ
ไม่สายพุ่งขนาดนั้น
เออ โอ้โหพลาดครับผม มีอาการอีกแล้วครับลงไปเมื่อกี้อันเนี้ยอันซ้ายมือนี่ ฝนจะตกเบาๆนะครับเบาๆบ้านตะปองแรงนะครับไม่รู้จะทำอาชีพอะไรกันเลยครับตอนนี้ ข้าวกล้าข้าวอะไรข้าวโพดโอ้โห แห้งหอเหี่ยวหมดเลยครับ เพิ่งจะลงเม็ดเมื่อคืนนี้น้อยนึงเนาะเป็กเนาะ
ครับ
โอ้ จนเอาข้าวของเสียหายไปแล้วตอนนี้ก็ตกครับ ไม่กลางร่มก็ไม่เปียกนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันแดงเอาก้อนเลยวะ ทำไมกระตุกแรงทีเดียวเลยนะ ป่าเริ่มเข้าแล้วครับผม แต่มันกระตุกแบบกระชากเลย แต่มันก็เงียบ ยังไม่รู้มือไงนานแล้วไง นานวัน จะพออาทิตย์เลย มีมาดึงตึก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 นะครับ เสียนเป็กไม่ยอมวัดให้วะ ใช้เบสสองหลังก็อย่างนี้แหละ ภาวะพะวง
แล้วก็บ้า
แต่ถ้าไม่ได้มาตกปลานี่ว้าวุ่นครับ
มือดู
ไปยัง ไปยัง กินแบบแปลกๆวะ ทำไมกระชากทีเดียวแล้วปล่อยวะนี่ ไม่เข้าใจปลา เอาให้ตึงมาเลยสิ เอาตอนเผลอสองคนแล้วนี่ ติดต่อไง เต็มเต็ม ไม่มีใครแย่งก็ต่อได้ ไป สละไปสักลูกนึงก่อนประเดิม
ไม่ทันไม่ทัน
หลุดวะ เอาเลยนี่คันแดงไง ลงไปเพื่อ เด้งคามือเลยวะ กำลังตั้งสายเนี่ย อันนี้ก็เอานี่ เอามาสองอันแล้ว เอาละมั้งโดน มาแล้วตัวแรกประมาณตัวแรกตะเพียน ตะเพียน นะครับผม เก็บก่อน มีเนิบๆนี่นะ โดนมันน่าจะแกล้งนะ พี่บอกนะว่าไม่โดนอ่ะ โอ้โหไม่โดนจริงด้วย เฮ้ยแล้วล่ะ โดนเหรอ เป็กก็ได้โอ้ยไม่โดนแล้ว อะไรวะ เสียนเป็กโดนแล้ว ติดอะไรไว้เร็วๆไอ้ สนานหวั่นไหว โอ้ นินซะด้วย ดึงคันพุ่งเลย อะไรวะ หืม ปลามุน นินไง โอ้โหดึงคันพุ่งเลยล่ะ เบรกอ่อนๆนะตัวแค่นี้ดินะ ปลานินตัวแรกครับผมมานเข้าตัวล่าง จะโดนวะ โดนจริงด้วย โดนจริงด้วยเป็ก <laughs> ลอยมาเลย ปลานินอีกแล้ว นินน้อยนินน้อย ว่าแล้วเอาตอนปั้นเยอะจริงด้วย อยู่ มาแล้วครับน้องเปรี้ยวทำงานเป็กน้องเปรี้ยวทำงานนะเป็ก
น้องเปรี้ยวทำ
<laughs> น้องเปรี้ยวทำงานนะเป็ก <laughs> เอ้ยนินทั้งนั้นเลย โอ้รุ่นเล็กครับอันนี้ <laughs> กินเบาน้อย พุ่ง ดีนะคว้าทันเฮ้ยอันนี้ด้วยเป็กอันนี้กิน โอ้ย อันนี้ครับ โอ้โห ดึงคันพุ่งเลย นมเปรี้ยวทำงานอีกแล้วนะเป็กนะ โอ้ไม้ลงไปนู่น <laughs> โคตรโหดอ่ะ นมเปรี้ยวหวานเจี๊ยบเฮ้ยเป็กโดนเลยแล้ว ไม่โดน นี่เสียนเป็กลอยมาเลยครับผม ลงปุ๊บกินปั๊บ นี่ แจ๋ว อันแดงเอาอีกแล้วมั้งนี่ อันแดงเอาอีกแล้วมั้งนี่ นี่ไง นี่ไง เป็กเอาแล้วไง <laughs> เอาแล้วไง โอ้ ตัวเล็กๆครับปลานิลกินแรงมาก <laughs> โอ้เบรกออกจากแอ๊กแต่ อะไรนิล นิลจริงๆด้วยเฮ้ เจียวเจียวเจียวเล่นปลานิลครับวันนี้นมเปรี้ยวหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
ของเซียนเป็กมาอีกแล้วครับโหตียังไกล เอ้ปิวน้ำมาเลย เอางัดเข้าไปไอ้น้องน้อย นี่แจ๋วจริง แล้วครับของตะปองเก็บอันนั้นมาปุ๊บ <laughs> อันนี้ดุงพุ่งทุกทีเลยวะ โอ้ โอ้ตกขันเดียวแล้วมั้ง ฮะ ดึงพุ่งดึงพุ่งเลยครับผม นี่เอ้ยนี่ นิลอีกแล้วครับผม ใส่สวยน้อยครับตัวนี้ แจ๋วดูเปรี้ยวครับหวานเจี๊ยบรสส้ม เอาแล้วสายเด้งเป็นกองเพเลย ไม่อยู่ไง หลุดวะโอ้โห ไม่น่าเลยเอาอีกแล้วเสียนเป็กมาอีกแล้วปานินนี่ โอ้ยของตะปองกินแล้วของตะปองกินแล้วนี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง จึกโดน จึกโดน อย่านะเป็ก อย่านะเป็กคันเดียวก็เอามา คันเดียวก็เอาโอ้สายน้อย <laughs> เอาแล้วลูก อยู่มั้ง โอ้สายพุ่งอยู่ ไม่ดังใช่ไหม ไม่อยู่ว่ะ พลาด เอาละ เอาจริงด้วยโอ้โหคามือเลย ตัวใหญ่วะ <laughs> เฮ้ยมีไซวะ มีไซ แน่นอน แรงใช่ละ คามือเลยนี่ลง หรือเกาะข้าง ข้างวะ
เหมือนคู่เลย
เอ๊ะสองตัว นินคู่ครับ นินทู ว้าแทนแทน แทนของแท้ครับผมนมเปรี้ยว รสส้มหวานเจี๊ยบ
ไปดูดิไปตรวจตาดิ
<laughs> มียามชายฟังนะครับ ตอนนี้ที่นี่ ห้ามคนบ้านอื่นนะครับผมขอบอกไว้เลย ไปครับ เหยื่อนมเปรี้ยววันนี้หวานเจี๊ยบครับนมเปรี้ยวรสส้ม เองสองอันไม่ทัน ใช่
ไม่ช่างมัน
ดึงขันลงน้ำเลย กระโดดโอ้ไปโกดรอโลด
ไม่ช่าง เป็ดก็ได้หลายแล้วไงนะ
ครับก็ได้ครับ
กินแตะปลาตะเพียนนี่เป็กอะ
เอาไปเถอะดีก็กูไปนั่งขึ้นนู่นออกมา
เฮ้ยปลาอะไรวะ เย
ไป้นั่งเขา
นี้
ฮะ
นี่ แฮน เอาอีกแล้วโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วเป็กนมเปรี้ยวรสส้ม หวานเจี๊ยบ นมเปรี้ยวรสส้มหวานเจี๊ยบตะกี้ได้ปลานิลคู่เอง นี่ มาอีกหนึ่งครับปลานิลแดนแดนแดน
ลืมไปแล้วมั้ง
<laughs> นานๆได้คว้างเอาเลยเจ๊ลุย
เออ ลืมไปแล้วมั้งเป็ด
ไปข้างหน้าแล้วปุ๊บ แจ่มแจ๋ว ตวัดสายก่อนนะจ๊ะ
โอ้
เดี๋ยวรอดูผลงานกัน
แล้วไก่ไม่ว่าวะนี่
ปลากินแล้วมั้งไง
หมุน
ไป ขันพุ่งสองหนนะอุ้ยโดน ปลาอะไร มาอีกแล้ว
เก็บไว้นะ
ตอนเย็นเจ๊มาช่วยวัดส่วนมากนินตรงนี้ก็ตกปลานินไว้
ติดตอเอง
นี่ไงนี่ไงฮะ
เหมือนติดตอหน้าบ้านไงเกี้ย
ไม่ใช่หรอกมันดิ้น ตัว
เดี๋ยวอันนั้นเอาไหม
ไปโน่นไปโน่นปล่อยหน้า เจอเขาให้ เอ๊ะ อ๋อไม่ใช่ <laughs> ตัวเล็ก <laughs> ไม่ขึ้นน้ำมองไม่เห็นโอเค ได้มาอีกหนึ่งครับนินครับผมโอ้โหของเซียนเป็กลอยมาแล้วครับนี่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  แจ๋ว
ถึงโอนปุ๊บเลย
คนตุ๊บเลยเรา บอกแล้วยะคุณ โอ้เจวัดก่อน โอ้ตะปองวัดตาม เหมือนไม่อยู่วะ เฮ้ย เจมา ตะปองฟราวครับผม นี่เพียนเพียนเพียนเอา
เอาเลย ตาลายแล้วล่ะเว้ย
<laughs> นั่งแป๊บเดียวตาลายแล้วไง เป็นไงเซียนเป็กโดนไม่โดน
ต่อหน้าบ้านหรือปลา
ป่าใหญ่เอง
โอ้ปลาใหญ่แท้เอง
ฮะ
ขายสิใหญ่นั่นน่ะ
หมุนมามั้ง
ฮะ
หมุนไง ปลาควง สองตัวมั้งเบาเบา
ตัวเดียว
อ๋อ เฉไปเฉมาเอ้า สะเทินมาเลยเอ้าไป ลมแรงมากครับตอนใกล้ค่ำ กระเพื่อมเชียว ย้อนไปย้อนมาย้อนไปย้อนมานั่นเองก็ป่ากินนะ ของเขา มีอ่างด้วยไง
ไม่รู้อย่าแตกเขาว่านะ
ย้อนใส่โอ้โห
เออ
ตัวหมอ
จักคุณน่ะ ตัวเท่าไหร่
ตื้อๆมาแค่ไหน ก็มานะ ก็มาไหน
ก็เอกา
ตะเพียนครับผม หมดแล้วไง
หมดแล้ว
เอาไม่เอาเอาให้ป้าหนึ่ง
นะ
ปั้นเดียวพอ
เอาแล้ว
อ๋อปั้นเดียวพอ
ปั้นเดียว
ปั้นเดียวพอจะไปแล้ว
ปั้นเดียวมันก็แบ่งได้สาม
รีบไปนะ
รถมันมีไฟ
ปั้นอ่ะ
เอ๊ะก็มันกูก็ไม่มี
เหมือนกันปอมก็ไม่มีเอ๊ะ
คือตามให้พี่สายมึงสองให้จนนี่ แล้วก็คนเราสองไม้จะเก็บเอา เงียบเลยล่ะ นี่ครับเหยื่อ ตรงตะปองครับนมเปรี้ยวรสส้มหวานเจี๊ยบเสียนเป็กเอาไปครับโดนอะไรมา นี่ เพี้ยนเพี้ยนเฮ้ย เฮ้ย เป็กผ่านกล้องให้หน่อย โอ้ ดึงคันพุ่งเลย
มันลืมตัวสองนิ้ว
ไม่รู้อ่ะ มันดึงแรงจริง ดีมันจังค่านี่ไงคนนี้ตัวสองนิ้วยังว่าโอ้ดึงแรงแท้
ว่าแล้ว ว่าแล้วอะ กลับกันนะมั้ง ไป
มืดแล้วนี่ไปเก็บ
ไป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 
ไป
กลับกลับกลับ มันมีว่ากันไหมเนาะ
พอได้เมียไม่ได้ละ ยาของตะปองเทนี่เข้าให้เอาเองเย็บให้น้อย แกหวานที
ค่ะจะลงมานี่ตะปองแกก็ใส่ค่ะแท้เป็นลูกติดเมียเลยเนาะ
<laughs> นี่ อันนี้ตะปองมาเอาปลานิลครับผมโอ้ย ไซส์ไม่โตเท่าไรครับ2-3 นิ้ว3 นิ้ว4 นิ้ว โดยประมาณ ก็ ถือว่าได้กินอยู่ครับ ก็ จุดที่มาตกนะครับ ก็ห่างจากประปาหมู่บ้านนี่300กว่าเมตรได้อยู่ ก็ไม่ทำให้น้ำเน่าเสียนะครับ ก็ยังไงแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ตาปองกันด้วยครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลำลากลับบ้านกันก่อนนะครับ ก็ขอย้ำนะครับว่าที่นี่ไม่อนุญาตให้ต่างบ้านเข้ามาหากินนะครับ ให้เฉพาะคนในชุมชนนะครับผมตำบลนาอินเท่านั้นไปครับผม สวัสดีครับ